คนเฮาเนี่ยเพิ่นเพิ่นสร้างมาเพิ่นก็เสียใจน้องผมเสียใจนะครับ ตอนนี้ ผมที่ตัวหลาย
บ่แม่นแต่เพจบิ๊กจ้ะเพจเบียร์คือกัน
เขาเรียกว่าอะไร
ถึง โดนแฮ็กค่ะ
คือแฮกครับพี่น้อง
แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าสร้างสรรค์ผลงานได้ แต่ว่าเงินน่ะ ไม่ได้เงินน่ะเข้าบัญชีของคนที่แฮ็กไป
อืม
แต่ว่าตอนนี้อันบิ๊กก็บิ๊กกับตั้มกำลังเฮ็ดเพจใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเขาไปติดตามให้เพิ่นนำเนาะว่าเนาะเพจตั้มมี่ตั้มมี่หิวข้าวนะเด้อจ้ะอันนี้เพจใหม่ของน้องเด้อค่ะ
อืม แม่นครับ แม่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel พี่น้องอาจจะคุ้นตาอยู่ดีแน่นอนครับพี่สาวคนนี้ว่าเป็นไผครับพี่เบียร์ครับเจ้าของช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ
Channel <laughs> ค่ะ
มื้อนี้ได้มีโอกาสดีๆดีใจหลายเอื้อยได้มาเข้าคลิปนำครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นงานเพิ่นหลายครับพี่น้องไหนสิเบิ่งลูกแล้วก็ไปขายของเตรียมตัวไปขายของทำงานอีกส่วนตัวนะครับพี่น้องแต่มื้อนี้ดีใจแห้งเอื้อยได้มาเข้าคลิปนำมื้อนี้จัดเมนูก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องคืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แม่นเจ้าเก่าเจ้าเดิม
แม่นสดฮ้อนๆเจ้า เจ้าเดิมเจ้าเดิมประจำที่ปอนเคยมาอยู่กับพี่สาวของปอนนะครับพี่สาวสิพากินหานี่ก็เลยติดมาตลอดเลย
แม่นค่ะ จ้ะ
เอาละบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ
มาห
หิวิแห้งแล้วครับพี่น้องเขาอันนี้เขาเศร้าเลยตอนนี้ในเวลานี้ประมาณกี่โมงละเที่ยงเนาะอ่าแต่เขาเศร้าของพวกปอนนะครับพี่น้องมาก่อนจะไปแซ่บๆน้ำปอนเลยกับพี่เบียร์นะครับปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน
วแล้ว เที่ยง แม่นจ้ะ
Channel น้ำแน่เด้อครับแล้วก็ช่องพี่สาวของปอนเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ไป
จ้ามาจ้ากินนำกันจ้าพี่น้อง
จัดเลย โอ้ยเอาเอา
อัน
คนละใหม่ไปเลยว่าแม่นลูกชิ้นนี่ละผักเครื่องเคียงกับของเฮานี่แหละครับผักก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดานี่ทั่วไปครับพี่น้อง
<laughs> ผลไม้ ส่งมาโอ้ยนี่พี่น้อง
เอาคนเนี่ยคนเนี่ย
น้ำตกอัน
คนๆเลย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะอันนี้สิเป็นร้านประจำที่เรามักกินกัน
แมน
กินตั้งแต่ถ้วยละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเออโอ้ยลืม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 ที่เด็ดเพิ่นที่เด็ดเพิ่นสดเลยเอ้ยสดเลยที่เด็ดเพิ่นอยู่นี่
หอมเจียวไผ
หอมเจียวของแม่ครับอีแม่
<laughs> หอมห่วยอีหลี
หอมเพิ่นเจียวหันว่าลูกอยากกินอันก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเจียวให้พี่น้องเอ้ยขอบคุณแม่หลายๆ
อืม
อืมสดเลย อืมเป็นไงรสชาติการปรุง
แบบคือเก่า
คือเก่า
เลือดนี่สุดยอดเนาะ
ปอน อืม ปอนกับพี่เบียร์สิปอนกับพี่เบียร์กับน้องบิ๊กเด้อครับพี่น้องสิกินรสชาติเดียวกันเลยรสชาติแม่เพิ่นพากิน แม่เพิ่นพากินเผ็ดเปรี้ยวหวานจังซี่นะครับ
อืม
อืมอืม ครับหมู อืม ขาดบ่ได้กะปิคือเก่าเนาะก๋วยเตี๋ยวเฮาเบียร์
อืม อืม ห่านนี้สิได้เงินอัน เงินปอนคู่มือจ้ะ <laughs> ปอนเพิ่งมากิน ตื่นต่อมาไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินก๋วยเตี๋ยว
แม่นครับ อืม
ผักก็หลายจ้ะพี่น้องแซ่บ
ของหมัก
อืม
บ่ทันได้เมื่อครับพี่น้อง
อืม
ช่วงนี้มาอยู่กับเอื้อย เพิ่นสอนอ่าเป็นครูปอนนะครับสอนวิชานั่นวิชานี้สอนการทำ หลายอย่าง เพราะว่าน้องบิ๊กเพิ่นยังอันนี้เนาะเพิ่นยังยากเรื่องเพจเว้าแล้วก็ สิตัวน้องเนาะ
แม่น
พี่น้องครับอัน ผมเห็นช่องคุณตั้มมี่กับน้องบิ๊กเนาะเพิ่นโดนอันนี้เนาะ คนเฮาเนี่ยเพิ่นเพิ่นสร้างมาเพิ่นก็เสียใจน้องผมเสียใจนะครับตอนนี้ ผมสิโตนหลาย
บ่แม่นแต่เพจบิ๊กจ้ะเพจเบียร์คือกัน
เขาเรียกว่าอะไร
โดนแฮ็กค่ะ
คือแฮกครับพี่น้อง
แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า สร้างสรรค์ผลงานได้แต่ว่าเงินน่ะ ไม่ได้เงินน่ะเข้าบัญชีของคนที่แฮ็กไป
อืม
แต่ว่าตอนนี้อันบิ๊กก็บิ๊กกับตั้มกำลังเฮ็ดเพจใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเขาไปติดตามให้เพิ่นนำเนาะว่าเนาะ
อืม แม่นครับผมสิขึ้นให้เบิ่งนะครับใน ในลิงก์ในหยังจะขึ้นไว้เป็นเพจของเพิ่น
แม่นค่ะ เพจตั้มมี่ตั้มมี่หิวข้าวนะเด้อจ้ะอันนี้เพจใหม่ของน้องเด้อค่ะแต่ว่าเบียร์น่ะทันได้สร้างเบียร์นั้นยังยากอยู่
แม่นครับ ชื่อเก่าครับพี่น้องชื่อเพิ่นชื่อเก่าในเพจแต่มีคำว่านะนำครับคำเดียวครับพี่น้อง ฝากเขาไปให้กำลังใจเพิ่นหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผมเห็นผมก็ เสียใจนำเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่น คนเฮาก็สิสร้างมาได้เนาะผู้ติดตามระดับหลักแสนจังซี่เพิ่นต้องมาเริ่มจุดใหม่เลย
แม่น
น้องก็เสียใจน้องบิ๊กเสียใจแฮงผมสิโตนน้องแฮงครับพี่น้อง
แล้วก็แบบ เขาตั้งใจทำกันมาทั้งสองคนเนาะทั้งตั้มกับบิ๊กคือ
แม่นครับ
คือเขา เขาเฮ็ดกันมาสองคนน่ะแหม
แม่นครับคันพี่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ของอ่าคุณตั้มแล้วก็น้องบิ๊กเพิ่นสิรู้ดีว่าติดตามเพิ่นตั้งแต่คนเบิ่งหลักสิบหลักร้อย
ว่า
จนเพิ่นพัฒนากันมาเนาะคันบ่มีเพิ่นก็บ่รู้จักพวกเราในครอบครัวครับพี่น้องจั่งใดก็
ใช่ค่ะ เพจเบียร์ เพจเบียร์ก็เนี่ย ความรู้สึกเรา เราก็เสียใจอยู่แต่ว่าก็บ่เสียใจส่ำ อั่น บ่
ของน้อง
บ่ห่วง เออ
อืม
บ่ห่วงส่ำของน้องอะนะ ห่วงของน้องมากกว่า เพราะว่าของน้องมันเป็นเพจใหญ่แล้ว
แม่น
อะไรอย่างงี้นะ
แม่น
ของเราน่ะมันเพิ่งเริ่มต้น ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืม แม่นครับ
ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มสู้กันใหม่บ่เป็นหยังจ้ะ
อืม <chuckles>
เฮ็ดจั่งใดล่ะมันถูกแฮ็กไปแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้กู้อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าจะกู้ได้บ่
ต่างคนต่างให้กำลังใจกันพี่น้องครับสำคัญที่สุดแหละครับคือกำลังใจน้องๆตอนนี้เมื่อวานก็บ่ได้อัปคลิปเนาะเบิ่งเพราะเพิ่นปวดหัวแล้วก็เสียใจเพิ่น
แม่ กำลัง แล้วก็กำลังแบบว่าทำเรื่อง แต่ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่านะ
อืมชีวิตคนเราเหมือนแม่บอกเรานั่นล่ะแม่จะบอกพวกผมแต่เสมอว่าคันกำลังใจคันบ่มีกำลังใจเฮ็ดสิบ่มีกะเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญจั่งซี้นะครับ
ถ้ามันแบบว่า มันผิดพลาดแล้ว ก็อย่าซ้ำเติม
อืม
ต้องแบบว่าให้กำลังใจอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้องตอนนี้
แม่นอือฮึ
เลือดน้ำตก ต้มใส่บักพร้าว จักเลาเฮ็ดจั่งใด อู้ย แต่ว่า
เดือดบ่
หอม
บ่
เนาะ
บ่คือไผแต่ว่าปอนที่หนึ่งในใจปอนเลยก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่น
อืม
<chuckles> อืมกินไปคุยกันไปครับพี่น้องพี่เบียร์นี่ก็ครับอีหลีปอนก็นับถือเพิ่นเป็นแม่คนที่สองเด้อครับพี่น้องเพิ่นเป็นเสาหลักของครอบครัวบ่เคยทิ้งน้องนะสอนจะสอนน้องตลอดสอนน้องแล้วก็ support น้องตลอด support ปอนกับน้องบิ๊กตลอดตลอดมา จนคู่มือนี่น้องบิ๊กมา support พวกปอนแล้ว
<laughs> จนตอนนี้เปลี่ยนเป็นบิ๊กละแบบเหมือนแบบว่า
ครับแม่น
ชะตาชีวิตเนาะ
คือลูกกำพร้าพี่น้องเหลือแม่ผู้เดียวมันก็บ่เชิงว่ากำพร้าหรอกเนาะเอาแค่บ่มีพ่อแต่น้อยนะพี่น้องพ่อเพิ่นเสียแต่น้อย
อืม ก็กำพร้าพ่อนั่นแหละเขาเรียก <laughs>
ก็เหลือ ก็เหลือก็เหลือแม่ผู้เดียวแหละครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็มี
แล้วก็
ลุง
ลุงที่เป็น
คุณลุงที่มาออกคลิปนั่นแหละครับพี่น้อง
ที่เป็นพ่อบุญธรรมของเรา
ครับผมฮักคนแน่ครับพี่น้องครับ ตอนได้สิมาเพิ่นอยากเข้าคลิปนำได้ครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าเฮ็ดอิหยังให้มันแล้วรอแบบเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังแบบเก่งจังซี้นะเพราะว่าน้องบิ๊กเพิ่นยังบ่ว่างครับพี่น้องคันผมกลับบ้านไปก็สิไปยากเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ทันมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ
เบียร์พอดีเบียร์เบียร์ก็สอนไปก่อนจ้ะ
เกรงใจเพิ่นนำ อืมก็เริ่มได้แน่แล้วเนาะคือใจครับ
บอกพริกจี
อืม
อืมมีอยู่เนาะยอดเลย
ข้าวเช้าเนาะ
เมื่อกี้อันนี้มาร้อยสิบไปละโอ้ยทั้งแซ่บทั้งอัน <laughs> เผ็ด
สุดยอดครับ
แต่ว่าก็สิได้อยู่นี่สักพักพุ่นละค่ะปอนนะก็จะเห็นวนๆเวียนๆกันนี่ดูอยู่จ้ะพี่น้องจ้า
ครับพี่น้องหลายคนก็สิว่าอยากเห็นชีวิตประจำวันของครอบครัวเฮา
อืม
รอติดตามนะครับพี่น้องปอนจะถ่ายให้เบิ่งแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ตอนนี้ยังต่างคนต่างยุ่งยังแบบว่าอยากงานหลายอย่างอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่าพี่เบียร์กินแล้วสมมุติแนวนี้อัพอัพคลิปแล้วเพิ่นก็ต้องเตรียมของไปขายต่ออยู่ในตลาดโต้รุ่งจังซี้นะพี่น้อง
จ้ะ
อืม
ไปขายของต่อ
แม่นครับปอนก็ไปมาปอนก็ไปซอยพี่สาวนี่แหละครับไปซอยพี่เบียร์อืม มาครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก สุดยอด
ปอนขอเลือดเพิ่นอีกต่างหากเด้
ว่าแล้ว
อืม
เข้มข้นจ้ะพี่น้อง ปวดตัวเลย
<laughs>
เลือดเพิ่นหอมไหม
อืม
เลือดน้ำตก
บ่ต้องสงสัยเด้อพี่น้องว่าน้องไอคือบ่ได้มา
เอาลูก ลูกเอา
<laughs> เบิ่งน้องอันดาครับ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหันนี่พี่นุ่นได้เป็นคนน้องน้องน้องสาวหน่อย
แม่นน้องพี่หนุ่ย น้องสาวพี่หนุ่ยครับพี่น้องพาปอนไปกิน ปลาถูกก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นเพิ่นก็สายเส้นคือกันสายเส้นคือปอนเลยจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นอิหยังสิ มาม่า บ่ค่อยมากินข้าวมากินแต่เส้นคือกันอันนั้นก็ได้ เพิ่นก็เลยปอนปอนปะเดี๋ยวสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนปอนมาอยู่น้ำเบียร์ใหม่ๆ
อืม
ห่านเด็ดเพิ่นว่า
แม่นครับ อืม เอาเลยเด้อยู่เลยเด้บัดนี้ปอน โอ้ยพี่น้อง
นั่นจริงเลย
ว่ามันถาด
ถ้วยเป็นไง
ถ้วยบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องครับ พากันหิวกันหลาย
อืมสวัสดีครับ
อืม
อืม แซ่บอ่ะ ทั้ง ทั้งแดด ทั้งอันนี้เนาะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืม
มาถ่ายคลิปอันมือนี้ก็เอา จัดไปเซียนหามุมเอา มุมหลายอยู่
<laughs>
<laughs> มุมบ้านนะพี่น้องจ๋า
แม่นครับบริเวณบ้านพี่เบียร์ก็ใหญ่เติบอยู่แต่แค่ว่าต้นไม้ยังบ่มีนะครับพี่น้องยังหน่อยมันก็เลยต้องหลบแดดกัน
บ่แม่น อันปลูกท่านไหนใหญ่
อืม
<laughs> ต้นใหญ่ยังบ่หลาย
ครับพี่น้องครับ ก่อนจะไปจบคลิปนี้เนาะครับเหมือนเดิมครับปอนกับพี่เบียร์ขอขอขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เอ็นดูและ support ของทุกช่องในบ้านของปอนเนาะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเก่าครับพี่น้องครับ มาจากทาง คุณสองช่องของคุณต่ำมีกับน้องบิ๊กเนาะครับขอบคุณหลายหลายครับคันบ่มีเพิ่นกับบ่มีไผฮู้จักปอนกับพี่เบียร์ครับจังซี่
แม่นค่ะ
ฝากเขาไปให้กำลังใจน้องเพิ่นนำแน่เด้อครับตอนนี้เพิ่นยัง รู้สึกบ่ดีปานใดนะยังบ่อยากคุยนำไผ
ฝากไป
ปอนปอนกับพี่เบียร์ก็เป็นเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะ ก็อยากให้ขอแค่ว่าให้ อิหยังมันดีๆขึ้นมา กำลังใจสำคัญที่สุด
แม่นค่ะ
ปอน จะขึ้นแบบให้เบิ่งเพจเพิ่นน่ะนะไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อครับผม
ฝากไปติดตามเพจใหม่ของน้องนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ครับผม ครับ
เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า
เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับ พี่น้องครับ จั่งใดก็ต้องสู้ๆไปนำกันล่ะอืม
แม่นค่ะ <chuckles>
สำหรับมื้อนี้ปอนกับพี่เบียร์ก็ฝากเอาความแซ่บไว้กับพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคนใดที่มักคลิปนี้ปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel แล้วก็พี่สาวของผมนะครับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์สิขึ้นให้เบิ่งอยู่ดอกครับ แต่คนรู้จักเพิ่นดีแน่นอนเพราะเพิ่นเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่ครับ
ช่องน้อยน้อยนี่ล่ะ <chuckles>
ช่องน้อยๆ เอ็นดูกันไปเนาะเอ็นดูกันไปครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ปอนก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ปอนกับพี่เบียร์ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า